มาครับพี่น้องสายเขียวห้ามพลาดนะไอ้เขียวปีกแมลงครับหรือไอ้เขียวพลังใบนะสีประตูสีเขียว สายซิ่งแต่งเต็มมาแล้วครับพี่น้องขอมาจัดให้ นะชมเลยนะไฟนาตัวท็อปนะโอ้ยสีนี่เงาแวบปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บนะยิ่งกว่าปีกแมลงครับกระจกสามสแควร์ฝาคาร์บอนกระจังหนาโครเมียม นะฟรีดาววัยรุ่นสายเขียวผ่อนปีแรก 6,000 พอมาไปของเครื่องด้วยพี่น้อง ห้องเครื่องโล่งโจ้ง โล่งโจ้ง โล่งโจ้งอีกแล้วนะสเต็ปไล่ข้างนะฟรีดาวเอาไปเฮ็ดกินล้อเวล เทพๆแบบนี้ชอบไหมจ๊ะพี่จ๋า ชอบเขียวหรือชอบเหลืองเฮ้ยไม่ให้ดูเหลืองดีกว่าเหลืองไว้คลิปหน้าดีกว่า <laughs> ขอมาแล้วกันนะมาฟรีดาว นะจัดเต็มระบบอีกแล้วครับพี่น้อง เบิ้ลตัดสับระเบิด กระจกสามสแควร์ แป้นคาร์บอนแบบนี้รอไหมจ้าพี่จ๋านะโอ้โหแบตเตอรี่อยู่ข้างหลังโน่น อยู่โน่น นะ <laughs> ไม่ต้องไปหาข้างหน้าไม่มีนะจ๊ะ นะไปงานบุงงานบวช นะไปเที่ยวต่างจังหวัดก็ระวังแบตเตอรี่จะหาย <laughs> เดี๋ยวไอ้ยังมาล็อกไว้ให้ โอเคไหมเดี๋ยวดูลั่นลั่นลั่น เหยียบเบิ้ลตัดสับระเบิดแน่นอนนะ พอพอพออย่าโชว์เยอะอย่าโชว์เยอะ <laughs> รถมันแรงจัด เพราะอะไรไม่อยากเหยียบแช่ปัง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 สาวมาอีกบักไหนเหยียบรถพื้นคือดำแท้ เฮ้ยมันมาถูพื้นเนอะเอาอีก
มีบักเดียวนั่นแหละ
อ้าวฟรีดาวเอาไปทำกินเขียวซิ่งแต่งเต็มระบบนะจัดในทุกอาชีพนะโอ้ยชุดสี เดี๋ยวถอดแว่นก่อน ว่าใส่แว่นดำแล้วมันเงาแม่งถอดแว่นออกมามันก็เงาอยู่เหมือนเดิม แล้วก็เป็นที่แว่นไม่ใช่นะเป็นที่สีรถนะมันเงาจริงพี่น้อง นะแล้วก็สีนี่เนี่ยจะอมมุกมาหรือเปล่าพี่น้อง นะฝังมุกอีกแล้ว
ฝั่งมุกด้วย
ฝังมุกมาอีกแล้ว <laughs> ธรรมดาธรรมดานะฝังมุกมาอีกแล้ว
ชอบฝั่งมุกไหม
นะ <laughs> อย่าเดี๋ยวช่องหัวบินอีกไอ้เรื่องมันนี้ นะ
อะคิดไปไกลอีกแล้ว
<laughs> อ่ะจบ0 บาทเขียวพลังใบเขียวปีกแมลงทับนะสายเขียวห้ามพลาดนะ คลิปหน้าเดี๋ยวเจอกับสายห่มผ้าเหลือง
สายพระรัตนตรัย
<laughs> สาย พิมพ์ก็ว่าสุดไกเสมพิมพ์ก็ว่างามไกเสมพิมพ์ก็ว่าแก้วไกเสมเดี๋ยวเสมซิมแจกเสื้อให้สุ่ม ขอ1 ล้านวิวนะคลิปนี้นะเดี๋ยวจะมาจวดอีกสีเหลืองเดี๋ยวคลิปเจอคลิปหน้าจบ0 บาทปีแรกงวดผ่อนดึกๆนะ 6,000 หลังนั้น 10,000 จบ0 บาทบัตรใบเดียวส่งฟรีทั่วไทย เอาไปจวดกับพี่น้องวัยรุ่นแก้ว